ตั้ม หดผักนะคะหดผัก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ในช่วงเย็นๆ เราก็จะมี มีการลดผักนะคะ วันนี้จะมาซื้อผักด้วยนะคะ ไปใส่ปลานึ่งปลานิลกิน
ผักนะเนี่ยผัก เดี๋ยวสร้างไว้เฮ็ดหยังก็ทายเอาไรก็ได้จะได้สิเว้าไปมาล่ำมาลอยแล้วล่ะ
อ่า ไทย
แต่บ่เห็นบอกเขาเว้าอีสานปนไทย
นี่เด้อค่ะ มาเบิง คุณนายอะไรนะ คุณนายพันธุ์บ้านโพ มีสวนผัก
นี่แหละคุณยาย
ตอนนี้กำลังรดน้ำผักเด้อจ้า ขอซื้อในเด้อค่ะ ยี่สิบบาท
เอาไหมคะผักผัก
ขอซื้อผักไป
ดอกผักสวยๆเอาไหม
ขอซื้อผักไปใส่ปลานิลในเด้อจ้า ยี่สิบบาทจ้า ได้ฉีดยาบ่ล่ะนี่
ไม่ฉีดสักที
โอ้บ่ได้ฉีดผักธรรมชาติเด้อค่ะ มื้อนี้สินึ่ง
กินธรรมชาติธรรมชาติเลย
มื้อนี้สินึ่งปลานิลให้กินเด้อ สองโตค่ะ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงก็เก็บ
ไม่กินผักตลาดแล้วมันยาเยอะ
อืมผักตลาดบ่กินเด้อค่ะ อยู่ภาคอีสานก็กินผัก ที่บ่มีสารพิษเด้อค่ะ นี่ค่ะกำลังรดน้ำผักจ้ะ มีกบมีเขียดนำเด้อ นี่เด้อค่ะ ตอนเย็นๆก็สิมีผักมารดก็มาขอซื้อเพิ่น
ตอนเย็นๆนี่สุยางผักด้วยค่ะ
อืม มีทั้งบักพริก มีทั้งอันผักหอมค่ะ นี่ มื้อนี้มาอยู่ได้สองสามมื้อแล้วก็จะกินผักภาคอีสานกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ นี่เขียวสวยงามน่ากินมากหวาน
ดูสิมันจะไม่ดื้อค่ะ
นะคะ มีดอกกุหลาบด้วยนะคะ
เฮ็ดหยังมื้อเช้าเลยก็ ลงคลิปอยู่วัดเช้า
นี่นะคะ คุณยาย ท่านมหาเศรษฐีนะคะ มีสวนจอมสวนน้อยๆ
จ้า
เศรษฐกิจพอเพียงก็ว่าได้ไหม
เออเศรษฐกิจพอเพียงเนาะบ้านเฮานี่ค่ะ มีฮอดบักฮุ่งแต่ว่ามีหน่วย
มันเพิ่งเป็นค่ะ
มันเพิ่งเป็นค่ะ
โอ้ยจะเป็นหดตะเวนมันละเหี่ยวแตกๆ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาซื้อผักนำคุณนาย สักยี่สิบบาทเด้อ คลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
อันอันนี้ ที่จังที่
เออ มึงบอ